สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อุ้มท้องให้กลับถูกหลอก บ้าน ‘ขวัญฤดี กลมกล่อม’ หลังแต่งพระเอกฟ้าผ่า ขวัญฤดี กลมกล่อม เปรยชีวิตเคยขึ้นหน้าหนึ่งแต่งงานฟ้าแลบ ท้องก่อนแต่งนักแสดงรุ่นใหญ่ ขวัญฤดี กลมกล่อม ที่วันนี้จะมาเปิดชีวิตในวงการบันเทิงกว่า สามสิบแปด ปี พร้อมรับประสบการณ์เคยขึ้นหน้าหนึ่งมาแล้ว เพราะประกาศแต่งงานฟ้าแลบกับอดีตพระเอกดังปูอนุวัฒน์ พร้อมทั้งเคลียร์ประเด็นที่เป็นคุณแม่สุดหวงสแกนหนุ่มๆให้บุตรสาว น้องหยดน้ำ ซึ่งงานนี้แม่ขวัญจะมาเปิดใจผ่านทางรายการดัง จริงไหมที่หลังจากมีน้องหยดน้ำชีวิตการเป็นนางเอกของพี่ขวัญก็จบลงตั้งแต่นั้น ถูกต้องค่ะ พอพี่ขวัญมีลูกมีครอบครัวจบสิ้นการเป็นนางเอกตั้งแต่นั้นมา พอเรามีลูกแล้วด้วย character ของพี่ขวัญด้วยมั้ง ก็เลยไม่ได้เป็นนางเอกแล้ว จากนางเอกเป็นคุณแม่ จิตใจเราเป็นยังไงบ้าง พี่ขวัญโอเคมาก เพราะพี่ขวัญก็คิดว่าเป็นวัฏจักร ไม่วันนี้ก็วันหน้าเราก็ต้องลงมาเป็นบทแม่ พี่ขวัญไม่เป็นไรเลย ถือว่าเราได้มีอาชีพในวงการที่เรารัก เรายังได้เป็นนักแสดง จะได้รับบทอะไรก็ตาม พี่ขวัญว่ามันมีความสำคัญ และพอได้รับบทแม่ happy มาก จะแต่งอยู่แล้วค่ะหลุดได้ยังไง พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าหลุดออกไปได้ยังไง เพราะตอนนั้นพี่ก็แพ้ท้องมากทำรายการอยู่ก็ต้องหยุด เห็นตัวเองในหน้าหนังสือพิมพ์ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง ดีใจตื่นเต้น พี่ปูดูนี้สิได้ลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่ง พอรู้ว่าท้องตอนนั้นตั้งใจไหม ก็ไม่ได้ตั้งใจเข้ามาเอง พอรู้ว่าท้องไม่ตกใจนะดีใจมากกว่า พี่ขวัญคิดว่าอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด แล้วเราไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วก็มันเป็นชีวิตของเราที่เราสร้างครอบครัวขึ้นมา ถ้าใครว่าเราก็ไม่เป็นอะไรมันคือชีวิตของเรา แล้วเราก็รู้ว่าเรารับผิดชอบตัวเองได้ ทะเลาะกับหยดน้ำบ่อยที่สุดเรื่องอะไร เรื่องการแต่งตัว หยดน้ำเนี่ยนางเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่แบบเปรี้ยว ไม่ใช่พี่ขวัญเลยนะ นิสัยไม่เหมือนพี่ขวัญเลย เขาเป็นเด็กที่ชอบแต่งตัวสบายๆ เขาก็จะใส่แบบเปิดๆกางเกงขาสั้น เพราะนางขี้ร้อน แบบมันสั้นไปแล้ว ไปเดินห้างกับแม่ ไม่ไปด้วยนะ ไปเปลี่ยน ลูกบอกว่าเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนที่รถ พอถึงห้างปุ๊บ เห็นอีกทีทำไมไม่เปลี่ยน ก็คือมันหลอกไง ในที่สุดเราก็ต้องปล่อยเลยตามเลย เลี้ยงลูกพี่ขวัญกับพี่ปูใครดุกว่ากัน พี่ปูเลี้ยงลูกแบบใช้เหตุผลแล้วก็หลักการ แต่พี่ขวัญเลี้ยงลูกแบบใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งก็คนละแนวกัน ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ